ทุกวันนี้อากาศร้อนจัด และอาจทำให้เราอ่อนเพลีย เหนื่อยล้า หรือทำให้ไม่สดชื่น พวกเราเลยทำเจลประคบเย็นขึ้นมาเอง ปลอดภัย ใช้ซ้ำได้หลายครั้ง และออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือในภาวะโลกร้อนครับ ที่มาของแนวคิดนี้นะครับ เพราะว่าอากาศที่ร้อนจัด อุบัติเหตุเล็กๆ อย่างเช่น การหกล้ม หรือการออกกำลังกายหนักไป อาจทำให้เกิดอาการเจ็บปวดและบวมได้ง่าย พวกเราเลยทำเจลประคบเย็นที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อรับมือสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นในทุกวัน เจลที่พวกเราทำขึ้นนะครับ จะมีอยู่สองสูตรด้วยกัน ได้แก่สูตร เอ จะเป็นสูตรที่เราใช้ใบเตยนะครับ แล้วก็มีน้ำสะอาด น้ำตาล แป้งมัน เกลือ โดยที่สูตรนี้นะครับ จะนุ่ม เย็นนาน เหมาะกับการใช้ทั่วไป สูตรต่อมานะครับ สูตร บี จะมีการเพิ่มกลีเซอรีนเข้าไป ทำให้เจลเย็นคงที่และไม่แข็งอยู่ในช่องเย็นนะครับ ทำให้สูตรนี้เหมาะสำหรับใช้ซ้ำหลายครั้ง และคงรูปได้ดี ทั้งสองสูตรนี้มีการใช้ใบเตยจากสูตร เอ และมีการใช้ขิงจากสูตร บี ทำง่าย ต้นทุนต่ำ ใช้ซ้ำได้หลายครั้ง วัตถุดิบปลอดภัย เหมาะกับการปฐมพยาบาลและคลายความร้อนในชีวิตประจำวันได้ครับ
ที่การใช้งานนะครับ สมมติว่าเราปวดตรงนี้ เราก็สามารถเอาอันนี้ประคบเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จนะครับ เราก็สามารถเก็บใส่กล่องอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราจะพกไปนะฮะ ก็สามารถใส่น้ำแข็งเข้าไปอย่างนี้ได้ แล้วก็มันก็จะเย็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลย หรือว่าถ้าเรายังไม่ใช้งานเราก็สามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้นะครับ